โอ้กวานพะเยาดินแดนแห่งนี้ ก่อนนั้นเคยมีมาลีนั่งคู่กับอา เดี๋ยวนี้นงเยา แรงเอาบ่เหลือเอาไว้ มาลีน้องมีฮักใหม่ ทิ้งอายให้เงาเศร้าสวง โอ้กวานพะเยาเศร้าใจนักหนา เมื่อน้องจากลา น้ำตาให้รินไหลร่วง โอ้มาลี คนดีบ่น่าหลอกลวง น้องเอ๋ยบ่เคยเป็นห่วงไปควงคนอื่นจืนใจ คืนดี แล้วหรือหนีไปบางกอก ลักคนบ้านนอกเหมือนโดนข่มหอกแทงใจ ไอ้ฮักไอ้ห่วงพุ่มพวงมาเมื่อนอกใด มาลีน้องทำให้ได้โอ้ใจของน้องมาลี อ่อนกวานพะเยาพระเจ้าตนหลวง ช่วยดลพุ่มพวงให้น้องกลับหวนคืนตี อายนี้ยังรอ ยังรอคนชื่อมาลีหากน้องได้ฟังเพลงนี้ขอให้มาลีปิดกวานพะเยา คืนดี แล้วหรือหนีไปบางกอก ลักคนบ้านนอกเหมือนโดนข่มหอกแทงใจ ไอ้ฮักไอ้ หวง พวงมาเมื่อนอกใด มาลีน้องทำให้ได้เอาใจของน้องมาลี วอนกวานพะเยาพระเจ้าตนหลวง ช่วยดลพุ่มพวงให้น้องกลับหวนคืนตี อายนี้ยังรอ ยังรอคนชื่อมาลีหากน้องได้ฟังเพลงนี้ขอเออมาลีปิกวาน พยาว ครับ กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือเป็นแรงใจนะครับขออนุญาตอู้กำเมืองนะครับเนาะครับเสมาเมืองเมืองรายนะครับอยู่อำเภอเวียงกระเปาจังหวัดเชียงรายนะครับ แต่ก็มาทำมาหากินใช้ชีวิตอยู่เชียงใหม่นะครับเป็นศิลปินสองภาคสองเมืองเลยนะครับ <laughs> อยู่ถึงเชียงใหม่เชียงรายนะครับวันนี้ได้รับเกียรติยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับได้มาร่วมกับ งานดนตรี คนเมืองเชียงใหม่นะครับงานเพลงที่จบไปนะครับเพลงที่มีชื่อว่าปิ๊กกว้านเตมาลีอาจารย์บุญศรีรัตนังแต่งไว้นะครับแล้วก็หลากหลายบทเพลงที่ผมมีอยู่นะครับวันนี้ผมจะนำอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของผมมาห้องให้ฟังด้วยนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เกี่ยวกับเมืองเชียงใหม่นะครับแต่เชียงใหม่และลำปางก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมอบเพลงที่มีชื่อว่า สาวเคลางให้กับบรรดามิตรรักแฟนเพลงกันนะครับฟังงานเพลงที่มีชื่อว่าสาวเคลางครับ อ้าว จ้าจ้าจ้า จ้าเอ้าจ้าจ้า รัก ติดตรึงใจได้ได้ไปที่เมืองลำปางเจองามงสาวนครเขลางโอ้นวลนางเจ้าดังดารา ผู้จาชักมวลล้ำน้ำใจงามดังนาโอ้นวลน้องแม่คิดของการดา เจ้ายังพานั่งรถมาชมเมืองโอ้วัดว่าหรือเรื่องมวลแสนแดนนคร ได้กราบหลวงพ่อเกษมได้บุญอิ่มเอมกับแม่ขวัญอ่อนเกิดอยู่ลมสองเอาชมผาคอนแห่งนครเจสอนวนงาน พระธาตุลำปางหลวงกราบขอพ อนอย่างนั้น แอวแม่มาควรแต่น้องแจ่มจันทร์ดุจสวรรค์นั้นยังงามแต่ว่า สองข้างทางแววแถวแถวขอบทางสองข้างทางดังว่าถ้วยกาไก่งา จากวันนั้นยังจำงามคำแม่สาบอยากพบเจ้าสักคราสักครานาอีกคน นานมาแล้วนานมาแล้วแม่นามนเอาสองคนแสนนานโดนที่จากเป็นเพราะงานในพรากจากเดินห่างกันที่คืนและวันพันอยากให้พบหน้านา แม้นหากมีบุญญาและวาสนาเป็นมาลำบากขอพบหาน้องกาดาสาวเคลาอยู่เคียงข้างอย่างจริงจัง ไม่ขอกลายถ่ายทอนฟังกายนอนอีกครั้ง ไม่ลารังไม่ลารังหากตัวนางสาวลำปางขออยู่ข้างเคียงกายจนสิ้นวายชีพดับลาลับแก้วตา เอาโซโล่ ขอเสียงสาวลำปางมาอยู่เชียงใหม่นะครับ จ้าเอา เฮ็ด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  จ้าจ้าเอา จ้า จากวันนั้นยังจำงามคำแม่สาบอยากพบเจ้าสักคราสักครานาอีกคน นานมาแล้วนานมาแล้วแม่นามนเอาสองคนแสนนานโดนที่จากเป็นโรงงานในรากจากเดินห่างกัน ที่คืนและวันพันยากให้พบหน้านา เอ้าแม้นหากมีบุญญาและวาสนาปิกมาลำปางขอพบหาน้องกาดาสาวเคลางอยู่เคียงข้างอย่างจริงจัง ไม่ขอกลายถ่ายทอนฟังกายนอนอีกครั้ง ไม่ละรังไม่ละรังหากนวลงา สาวลำปางขออยู่ข้างเคียงกายจนสิ้นวายชีพดับลาลับแก้วตา จ้าเอ้า ครับขอบคุณครับ สาวเค ลางนะครับว่าจะอยู่เชียงใหม่ลำปางลำพูนเมืองแปร่นะครับถ้าจะเป็นนักกู้กันแน่ถึงได้มาพักกันนะครับเนาะครับคนห้องว่าบุพเพกตะปุญญาตานะครับถ้าหมู่เอาบ่มีบุพเพกตะปุญญาตาก็บ่ได้มาปะกันนะครับถึงคนต่างประเทศนะครับซึ่งมีบุญญาธิการได้ข้ามมาปะมาพบกันนะครับวันนี้ดีอกดีใจนะครับมาได้เจอกันถึงวันถึงวันนะครับมันเมินปีมันเมินครั้งนะครับเนาะครับงานเพลงต่อไปครับจัดให้ฟังเลยศิลปินหลากหลายหลังเวทีนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าลักเมาแม่ไม้พี่น้องเอ๋ยขอเสียงแม่ไม้นะครับ โอ้แม่ไม้แต่ก่อนจ้า <laughs> เอาฟังลักเมาแม่ไม้ครับ เอาละชุดใหม่ล่าสุดครับ จ้า อ่ะจ้าจับจับ นางเอาเอ้ยมานั่งเอาแวนกำยังเอามาลักเมาแม่ไม้เป็นหนุ่มทางแท่งแต่อยากกินแตงเท่าตายก็เพราะว่าแม่ไม้งามกว่าสาวใดแต่ นา เลยนั่งฝันเอ้ยมานั่งฝันมดคืนมดวันนี่ฝันเอาไว้ว่า โอ้แม่ไม้เอ้ยแบ่งหัวใจของกาเงามันกลายเป็นท้องหาก็ได้หันหน้าแม่ไม้ ที่ไม่ผัวตายนะแก้วไม้ผัวรักแล้วพี่ก็บอกเอ้ยจ้าแล้วพี่ก็บอกเอ้ยอายถึงมีลูกติดเป็นปุ๊บจะยากจะทุกข์แล้วพี่ก็บอกกลัวตายมาปึงใจน้องของตัวพอใจเจ้ามาปึงใจอนาของตัวพอใจก็เพราะว่าแม่ไม้ใส่มันลอด แม่ไม้อยากน้องที่บ่าวเจ้าสองตาสำเนียงน้องยาวาจาอ่อนอ่อน ฟังบ่าวจีบ่าวเท่าไหลอ่อนก็ขาดผู้สอนมีแต่คนรู้จอง จ้าเอ้า ลักเมาแม่ไม้ได้กานั่งมองว่าเปิ้นบ่มองสองตาผ่านข้ามหวั่นใจคนงามยามหันหน้าแม่ไม้ นางเอาเอ้ยมานั่งเอาเวรกรรมยังเอามาลักเมาแม่ไม้เป็นบ่าวแต่แต่ละแต่บ่ฮักสาวใดชาตินี้บ่ได้แม่ไม้จะบอกฮักใครไหน แล้ว จ้าจ้า แม่ไม้อยากจะมางามแต่งามว่าบ่โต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  จ้า จับจับ สวัสดีครับ แม่มาอย่างน้องเปล่าจ้องสองตาสำเนียงน้องยาในวาจาอ่อน บ่ฮักบ่าวจีบ่าวเท่าไรก่อนบ่ขาดผู้สอนมีแต่คนอยู่จอง ลักเมาแม่ไม้ในการนั่งมองว่าเปิ้นบอกมองสองตาผ่านคำวันใจคนงามยามมันหน้าแม่ไม้ ละนางเอาเอ้ยมานางเอาเวรกรรมยังเอามาลักเมาแม่ไม้ เป็นบ่าวแต่แต่ละแต่บ่ฮักสาวใดจากนี้บ่ได้แม่ไม้จะบอกฮักใครไหน แล้ว จ้าจ้าจ้า จ้า ลักเมาแม่ไม้ ครับผมขอบคุณเสียงปรบมือนะครับแม่ไม้ก็นักแม่ไม้ก็หลายจึงยิงจึงใจหลากหลายเป็นก้อนนะครับเอ่ออยากจะถามสาวๆครับเป็นไม้หรือเป็นสาวจ๊ะ
เป็นสาวเจ้า
อ๋อโอ้แล้วครับว่าเป็นสาวนะครับถ้าหากว่าเป็นไม้จะเต้นไปแหมยังพี่น้องเลยนะครับครับสาวก็ไม่ไม้เต้นเหมือนกันนะพี่น้องเด้อนะครับโปรดสังเกตนะครับครับถ้าสาวนี่เขาจะเต้นนั่งเออนั่งเงาเอ้ยมานั่งเงาเว้นกรรมยังเงามันรักเมาแม่โอ้สาวแต่นะครับผม เอาแม่ไม้เต้นไปแหมยังครับเอาแม่ไม้สามชาติว่านั่งเอานั่งเงาเลยมานั่งเงาเว้นกรรมยังเงามารักเมาแม่ไม้ อันนี้มันห้องว่าสไตล์แม่ไม้นะครับ โอ้ปวดตายไปเลย ครับไอ้ที่ตายนี่มันจะตายเพราะอย่างไม่ต้องเอาแก้นขี้ฮาตาย เออมันได้ตายเพราะโลกใครอย่างละเอาสนุกสนานเลยครับเอาฟังเพลงต่อไปนะครับผมจะได้ฟังกันต่อนะครับสนุกสนานครับในช่วงของผมเสมาเมืองเมงรายครับ อ้าว จ้า ชะตาวันเกิดนะครับจะได้ไปรักแฟนเพลงได้ฟังกันนะครับไปเกิดวันอย่างนอก ฟังเนอตั้งเจ้าอาวอาฟังเนอพี่น้องอาวอาวันนี้หมอเสมาจะยกตำหาบ่เก่าได้นำมาเล่าว่าภัยเกิดวันยังลองปากันฟังว่าจะแต่ก่อที่หากว่าหมอดูบ่ถูกใจขอสุมาอภัยละเนอนายน้องพี่ สิทธิจริยาสติเกิดวันอาทิตย์นะครับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ มาฟังคนเกิดตัดวันอาทิตย์เป็นว่าเป็นเจ้าว่ากรรมจิตและจิตทอนละสน้อยชอบการแต่งตัวใจ สตางค์บ่อยเป็นคนบ่ชอบเก็บออมแต่ขยันมันเพียรหาละความหักนั่นกับเป็นละคนเนื้อหอมละขนาดเป็นไม้แล้วมันนั้นเกินก่อนรับรองแน่นอนเบาจะมา ทีโอ้ วันจันทร์อยู่นะครับทนายไทยถ้าคนวันจันทร์เลย วันคนเกิดตักวันจันทร์อารมณ์อ่อนหวานจิตใจอ่อนอ่อนขยันมันเพียรและถึงบอกคอยพักผ่อนว่าอนาคต เขาดีในเรื่องความหักมาคิดหวังบ่อยครั้งสหาคนจริงจัง บ่มีละตำหาบอกไว้ เขาที่วันจันทร์จบดีว่าเขาจะมีแฟนหนุ่ม วันจันทร์จบดีมีแฟนหนุ่มวันอังคารอยู่นะครับวันอังคารเลย ส่วนคนเกิดตัดวันอังคารเขาว่าอารมณ์ต้องการก็ร้อนแรงทางเพศเสน่ห์ตรงทางในเขาแสนพิเศษมีรูปร่างหล่อ สวยดี มีเพื่อนฝูงมากมายยิ่งนักคนหักเหมือนเสือลายสี ชีวิตเขาสู้ โอ้ดีวันการเต็มทีแล้วหนูจะมีแฟนแก่ เออแก่บักเสมาเนี่ยนะครับเรา ต่อในวันพุธนะครับ ส่วนว่ายิ่งใจได้ไหวเกิดในวันพุธมันว่าบอกมีสิ้นสุดมักค้าขายตลอดทำมาหากินและมักจะเอาตัวรอดจิตใจสั่นปอนนักแก่ฮักเดียวใจเดียวเตียกมันเนาะนิสัยเขานั้น บ่หวานแหชีวิตบ่มี ปรวดแปลสบายนักแลตามตำหาเปิ้นบอก ต่อในวันพฤหัสนะครับ ส่วนวางคนเกิดวันพฤหัสนี่จะตาแน่ชัดว่าฐานะเขาดีพ้องกันบรรทุกจนเท้าหลังกองพี่น้องช่วยเหลือเพื่อจ้างทำการเกษตรและก้าวหน้าแต่ว่าก็แสนสงสารตามหาว่าพวกสามีพอประมาณอันนี้บอกเหมือนกันไปถามที่บ้านโน้นอ๋อ แน่ใจได้เลยนะ ส่วนคนเกิดตั้งวันศุกร์ชีวิตชอบสนุกเริงร่าเรานิสัยใจก็ เข้าท่าว่าชอบเอาเปรียบคนในในเรื่องความหักกันถึงว่ามี จำกัดบ่แน่ชัดพอแค่หัวใจละพอห้างลูกติด ก็บอกเป็นได้วันสุขสบายหายห่วงโอ้วันศุกร์ใจกว้างนะพี่น้องนะเหมือนน้ำทะเลนะถ้าตอนในวันเสาร์นะครับ ในวันวันเกิดตั้งวันเสาร์แล้วชีวิตของเขา บอกแน่ละจึงชอบไปตามเราศิลปะแห่งแห่กินสีตีเป่า เข้าวงนี่หันเหตามรักเหมือนการร้องชอบมีกูห้องกิ๊กนักเป็นข้าโยงส่วนคนที่เขาจะร่วมหอโลมโลกอายุก็โกง เลขสี่ เดิน ว่า ขอบคุณครับ ชะตาวันเกิดเคียงห้าเกาเสียติดกับจันยี่หกสิบเสียการวันเดียววันนี้บ่เสียอย่างสักอย่างนะครับครับเพราะว่าได้มาอยู่ใกล้คนงาม ลาเหยมันผูกไปหาหมอเนอะ อ่าเนี่ยคนนะครับเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพพรุ่งนี้ไปหาหมอนะจ๊ะ
เจ้า
โอ้ตัวก็ว่าตัวเก่าบ่สบายเพราะอย่าง
มาหูเจ้า
เอาบอกสาเหตุนะครับนี่ใกล้จะใกล้จะเข้าฤดูฝนแล้วครับหนาวจะหมดแล้วปอดบวมหมดเล็กไปเล่นไปหาหมอ <laughs> ฝนตกฟ้าห้องละออนเขาไม่ได้พักผ่อนพี่น้องเอ๋ยนะครับกินดีอยู่ดีตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มันก็
แม่นละเจ้า
ใกล้จะจบหรือยัง
ใกล้จะจบแล้วเจ้า
อ๋อกาหอกระเทอมมีหรือยังคะ
มีละเจ้า
อ๋อถ้ามันมีแปลตีมือเบสด้วยนะครับ <laughs> เอาก็กระเซ้าเย้าแย่กันนะครับสนุกสนานฟังกันต่อนะครับงานเพลงที่มีชื่อว่าแม่ห้างยังสาวครับใครจะไปหัวแม่ห้างตอนนี้สาวสวยขนาดนั้นนะครับเนาะเอ้าแม่ห้างยังสาวนะครับ จ้า อ้าว จ้า แม่ห้างเอ้ยแม่ห้างยังสาวพอรุ่นราวอายุสาวไปไป สักตาหันใส่ตูนหัวแม่สามวัยก็ใจคนเก่าเขาทิ้งบอกจริงใจให้อย่างมาเสียได้แต่ก็ใจคนนั้นละแม่ห้างน้องได้กลายเป็นสาวมือสองครั้งที่ยังริมเรา ให้น้อใจร้ายมาละเมียไว้ยังสาวพอก็ยังรุ่นราวงามเมียอ้อยลอย บอกว่าสามีน้องนี่ไปอ้ายจอยที่กันฮักเกินร้อยถึงบ่เหลือสักสา ว กลายเป็นแม่ห้างรูปร่างสูงขาวเด็ก ถึงเราปอใจเมาไฟบานสาวสาวน้องกรานนี่ก็ยังการไม่ห่าง นี่โอ้น้องนางนางไม่ห่างสาวจ้า เรื่องรางราหรือว่าผิดหวัง เรื่องความเก่าไปเถอะอย่าจริงจังฟังได้ฟังได้ในห้างจากเนื้อฟังที่อยากจะบอกน้องนางแม่ห่างเอาไว้ไม่หลอกลวงถ้าหากจะหาคู่ควงละต้องคนยากง่าย รับรองบอหลอกบอจูอ่ะเจ็บใจลบเลยคำว่าแม่ห่างในทันใดอาไปเป็นลูกไปของแม่อายนั้นรักมารออ้าวสโล จ้าเอ้า จ้า เอ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า อ่ะฮับฮับ เอ้า ไอ้น้องใจหายมาละเมียไว้ยังสาวพอก็ยังรุนแรงงานนี่อ้อยลอย บอกว่าสามีน้องนี่ไปหายจอยพี่แค่เกินร้ายตึงบ่เหลือสักสาว ที่กลายเป็นแม่ห้างรูปร่างสูงขาวนะ ถึงเราปอดใจเมาควายบานสาวสาวน้องกลางนี่ก็ยังการแม่ห้าง ละโอน้องนางนะไม่ห่างสาวจ้า เรื่องรางราหรือว่าผิดหวัง เรื่องความเก่าไปเถอะอย่าจริงจังฟังได้ฟังได้ในหาจากเนื้อฟังเลยอยากจะบอกน้องนางแม่ห่างเอาไว้ไม่หลอกลวงละจะหาคู่ควงละต้องคนยากง่าย รับรองบอหลอกบอจูอ่ะคือเจ็บใจรับเลยคำว่าแม่ห่างในทันใดอาไปเป็นลูกไปของแม่อายนั้นรัก มารอ ครับขอบคุณครับแม่ห้างนางสาวครับเสมาเมืองไม่ได้เป็นศิลปินล้านนานะครับ ปกตินะครับอยู่บ้าน ก็ถ้าบอกไปทำขวัญนาคนะครับ <laughs> ก็ไปห้องขวัญ ห้องขวัญคู่ก็บ่าวสาวแต่งงานนะครับหลากหลายนะครับก็เลยมี การแหล่เกิดขึ้นนะครับศิลปินคนเดียวที่อยู่ภาคเหนือนะครับคือผมเสมาเมืองไม่ได้ไปไหนก็ต้องแหล่นะครับเพราะเป็นศิลปินนักแหล่ล้านนาครับวันนี้ช่างภาพคิดดีมาซักก็สุดยอดเลยครับ <laughs> พี่น้องปฏิญญา <laughs> ข้างหน้าข้างตาเนาะเลยเนาะครับเอามาฟังงานเพลงแหล่สดๆกันครับอยากจะให้ผมแหล่อย่างนะครับหยิบยกกันขึ้นมาได้ครับสวัสดีครับมิรักแฟนเพลงครับจากไหนครับ